สวัสดีครับพบกับช่องของรุ่งโรจน์ เพชรธงชัย Channel ครับวันนี้ พาพี่น้องเดินทางมา วันนี้เป็นน้องก็แก่ครับ พาพี่น้องออกจากบ้านจักหน่อยครับเดินทางมาประมาณกิโลหนึ่งอันนี้เคยพาพญามอแค้นมางุ้มหอยวันนี้ก็สิมางุ้มหอยอีกครับ วันนี้มากับน้องๆสองสามสี่คนครับ บรรยากาศช่วงบ่ายๆเดี๋ยวร้อนๆครับ งุ้มหอยไปเห็ด ผัดไปต้มไปหนึ่งกินครับ เดี๋ยวพาไปเบิ้งนี่ผู้ใดนะครับวันนี้ นี่อันนี้น้องฮ้อนครับ สวัสดีครับน้องฮ้อน อันนี้ก็ น้องดีมครับ
ไว้ครับ
อันนี้ก็น้องแน็กพี่น้องน่าจะคุ้นอยู่อันนั้น น้องเกอร์ครับ วันนี้ผมเป็นหัวหน้า ก่อนสิ ก่อนสิ งมหอย กะ ห้องทองกันจังหน่อยเติมพลังมาเอาบ่นี้เริ่มตัว
ปิดปิดปิดเด้อตากิน
เมนูห้องทองครับบรรยากาศ แบบลูกทุ่งลูกทุ่งครับมื้อนี้ อันนั้นเป็นตีนบ้านครับ ตีนบ้านคันย่างมาจากนี่ก็สิมันห้าร้อยเมตรได้อยู่ดอกแต่ว่าผมออกมาพระเจ้าเฮ็ดหน้า ก็เลยออกมาประมาณหนึ่งกิโลนี่นะครับ บ่ค่อยได้มีคลิปลงกันมื้อนี้อัปเดตคลิปจักหน่อยครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นแคบหมู แคบหมูอันนี้ตำบักหุ่ง ผมสิพาเบิ่งตำบักหุ่งยี่สิบบาทครับ สิได้หลายส่ำใดนี่ ตำบักหุ่งยี่สิบบาทเด้ครับเนี่ยก๋วยเตี๋ยวก็เราก็ยี่สิบบาท
ท่านไหนเกิด อ่า
ครับ นี่ก็ปิ้งไก่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาต แกะเข้าครับเดี๋ยวจัง ครับ นี่ครับตำบักหุ่งยี่สิบบาทครับ ส้มตำ ร้านเดียว ที่แซ่บที่สุดในหมู่บ้านครับ
โอ้เปิดร้านเดียว
เพราะว่ามีร้านเดียว <laughs> ตำบักหุ่งยี่สิบบาท ปิ้งไก่ไม่จักบาทน้อง
สิบบาท
ไม่สิบบาท
ปิ้งไก่อันนี้มาละสิบบาทครับ
ปิ่งโค้ง
อันนี้เกาเหลาเกาเหลานี่ก็ยี่สิบบาทครับ รวมเดือนพอถึงร้อยนะครับเบิดนี่น่าจะพอถึงร้อย นั่นร้อยก็ทอนอยู่ ห้าสิบบาทป่ะ
หมดแก่แล้ว
หกสิบ ประมาณหกสิบนี่นะ โอ้นี่ก็
ยี่สิบบาทโอ้ย
ยี่สิบยี่สิบก็เป็นสี่สิบอันนี้จังไหม
สองใหม่สองใหม่
สองใหม่ก็เป็นหกสิบพอดี
อันนี้ตอนอาหาร
อันนี้อันนี้ออกกันกันนะครับ
เขาสวยนะครับไอ้บุญ เออตัว
เดี๋ยวพาเบิ่งเกาเหลาครับเดี๋ยววันนี้ชมบรรยากาศกินข้าวแล้วก็ชมบรรยากาศ อากาศร่มครับโอ้วันนี้ร่มเย็นครับ
โอ้สวยมาก
เนี่ย
โอ้ย
โอ้ กดไม่
ปั้นมันดีด้วยแบบเลย
นี่เกาเหลายี่สิบบาทนะครับ
เดี๋ยวไปแล้ว
อันนี้แบ่งแบ่งเป็นน้ำก็เป็น น้ำมันลายหมด ไม่เคยยัง นี่กินง่ายๆนะครับ
จะมากินเขาอิ่มแล้วว่างงได้หน่อย แล้วดีอีกแล้ว
เปลี่ยนบรรยากาศกินกลางทุ่งนาครับวันนี้ รายการเลยครับบรรยากาศบ่ฮ้อนครับวันนี้ฮ้อนอยู่แต่ว่าลมครับ เอา
เอา
นำมาเนี่ย มาเด้อพี่น้องเด้อ
เอาไง
นี่ลวกเส้นแฟนครับแฟนเพลง ต่อลงรถเพชรใจคุณพ่อบ่ค่อยว่างครับช่วงนี้ผมเลยบ่ได้อัพคลิปครับ พ่อบ่ได้เสิร์ฟครับช่วงนี้ อันนี้ลวกเส้น ในเกียร์ลงนี้กันนะ โอ้ยนวลสร้างตับกหุ่ง อันนี้ลวกเส้นครับ ลวกเส้นสิบบาทครับอันนี้
ไปนำมาตก
งาพอดี เอาน้อง ตำบักหุ่งครับ เป็นไง
เอาเลยเหมือนกันแล้วเนี่ย
โอ้ยตำบักหุ่ง
ของไทยมาก็ได้เลย
รถก็วันนะครับขออนุญาตกินข้าวจะครับเดี๋ยว
แมว
เจอกันตอนเป็นกุ้งใหม่ครับพี่น้อง
สูงอ่ะเข้มกว่า
แหวมเกิน ว้าว ไม่ได้มาหมดเลย แม่งกูทางดินเลย
มาแล้วครับ อ๋อออน
โอ้ กูไม่อยากที่โม่น้องกันกูว่าตัวอย่างว่า จากทางดินเลย เมก
บ่เลิกแม่มันมามันเลิกไม่ไหวเลย
บ่เลิกก็บ่เลิก
มาครับ
เนี่ย
เริ่มแล้วครับ
ยี่หมวก
เพื่อนเป็กกับบ้าพวกนี้
เยี่ยมเยี่ยม
กองเสียมานะ
ไปไปยุ่งมึงว่มเด้อมาเล่นน้ำซื้อได้เนี่ย
อ่า
น้ำคือห่อนเหรอ
เดี๋ยวอยู่ภาพเบื้องน้อยบอกให้ครับ
น้ำคือห่อนเหรอ
น้ำหอนนี่มันไม่ค่อย ตอนนั้นมันก็เหมือนไหลเลย
ไรอ่ะเขาก็จะบุ้งมือหมดก่อน
โอ้ยแม่งเอ้ย แค่ของเงาครับ
นี่ครับมึงงมึงงขัดเทียบครับ
ทันเทียวครับ
น้องฮอนครับ
แม่งเอ้ยบ่หนาเบิ่งบ่หนา
ได้ไป
หนังจังจุลศิษย์เลยกู
แน่งงไปแน่งลอง เอาตัวให้เพิ่นเบิ่ง
มาพี่เบก
มาพี่
บ่เลิกหรอ
บ่เลิกมาทำไม สาเพียงเอวนึง
นี่
นี่นี่นี่เลยครับ
หน่อยครับ
อันนี้น้อยหน่อยเออนี่น้อยใหญ่ครับนี่
จำในเพื่อนกูบ่หัว
ยกอุ้มไปเลย
แต่เนี่ยเอามาใกล้
เฮ้ยกูสิจกถึงยังบ่ล่ะ
มันได้สิบกิโลแล้ว
มันคือแข็งเลย
เดี๋ยวหอย
ได้ขี้ดินกลับบ้าน
นี่เป็นน้องที่ชาวบ้านเป็น น่าหาปลาประจำครับตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวสู้ห่างนี่กูบ่ฮู้อี
ข้าบ้านผมมันได้เอื้อนเอา
กูจกไปกูพอจะดินแกนไหม
เอาหุ่ม เอาหุ่มเอาเหอะนี่ครับจะสิ นี่ เอื้อนเอาหุ่มเอาเหอะ ห้ามองเอื้อนบ่คือกัน
มันสิงามขอบขอบ
เป็นน้องแบบว่าที่ใส่ทำมาหากิน
ไม่ได้ถือกันหรอ
ในหมู่บ้านครับ ก็ย่าวไป เพื่อเดินนำ น้องก็แก่ว่าน้องไอ้ปลาเขาจะเอิ้นน้องก็แก่ครับ
เขาบอกของมือกูต่อปะ
ย่าวไปเลยครับประมาณว่าสองสามโลอยู่ป่ะ
เป็นข้องอันนี้ข้อง
ปกติต้องไปงุ้มทางหุ่นเดี๋ยวเขาไปงุ้มทางหุ่นปะ พุ่นแล้วทางมันไหล
เจ้าคำได้บ่
อาจจะปิดคลิปก่อนแล้ว
เออเอาไป
เอาไป เดี๋ยวขออนุญาตไปหาจะเข้ากันครับ
เฮ้ยพ่อแม่นกางเกงกางเกง โอ้
เดี๋ยวจะลอย
ยบักดีไหมโอ้ยเด็กขวบไปกางเกงเนี่ยกางเกง
พอดีผมไม่ได้เอากล่องตัวกันน้ำมาเลยผม เดี๋ยวขออนุญาต ลอยไปหุ่น
ถ้าคุณ
บ้านสีอะไรซ้ำใดก็จัง รอรับชมกันครับไป
กินไส้
ไปถ่ายไปเริ่มเลย ย่างน้ำเมื่อนั้นแนกเลิกว่าแนก อันนี้ น้องๆหนูๆอย่าเอาเลียนแบบด้วยครับ
สาวตำรวจ
อันนี้ ก็ได้พากันได้ยี่สิบกว่าปีครับ ไป เดี๋ยวเจอกันครับ ครับ ตอนนี้พากันขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับหอยครับ โอ้ เบื้องในกล่องอาจจะหน่อยนะครับมันขุใหญ่อยู่ ถือว่ามัน
น้ำเขาเป็นไปชัวร์เลยวะ
ถือว่ามันสามโลได้ป่ะเนี่ยสามสี่โลเลยนะ ครับสวมหนาผมงมหอย น้องๆครับนี่มูครับมาจากกรุงเทพ บาเป็ก ไปได้รายการโน่นนี่
รายการครับรายการ
ใหญ่นะคือเขา
เดี๋ยวเมนูยังไม่ได้เข้า
ผัดเผ็ด
ผัดเผ็ดหอย เดี๋ยวรอชมครับ ที่นี่ที่เดียวในโลก กัน มีโอกาสกับไทยพี่น้องเมืองกันบ้างก็ ฝากพี่น้องกันแล้วกันครับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องของรุ่งโรจน์ เพชรธงชัย Channel ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ